ปกติที่ร้านให้ลูกชิ้นแค่ชิ้นเดียวเองเหรอคะ คุณจะอธิบายว่ายังไง มีลูกเดียวยังไม่ได้กินสักคำเลย
ทั้งหมด ห้าหมื่นบาทค่ะ
อะไรกัน ทำไมหม่าล่าแปดไม้ถึงแพงขนาดนั้น
CVM Film
ว้าว Looks so yummy. Sorry นะคะ
ครับ
ปกติที่ร้านให้ลูกชิ้นแค่ชิ้นเดียวเองเหรอคะ แบบนี้มันจะไม่แพงไปหน่อยเหรอ ร้านอื่นเขาให้กันตั้งสามสี่ลูก
เอ่อลูกค้าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ ที่ร้านเราก็ให้ลูกชิ้นสามลูกเหมือนกันนะครับ
แล้วนี่ล่ะ คุณจะอธิบายว่ายังไง มีลูกเดียวยังไม่ได้กินสักคำเลย เห็นไหม หรือไม่เห็น แล้วทีนี้จะรับผิดชอบยังไง
ต้องขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้า
มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
ก็พนักงานคนนี้เขาบอกว่าฉันโกหก
ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คือผมอธิบายว่าทางร้านเราให้ลูกชิ้นสามลูก
ไม่จริง ฉันว่าทางร้านตั้งใจจะคิดแพงเกินราคา
เออ คุณลูกค้าใจเย็นก่อนนะคะ ยังไงฉันก็ต้องขอโทษแทนพนักงานของฉันด้วย สงสัยจะเช็คของไม่รอบคอบ เดี๋ยวฉันเอามาให้ใหม่นะคะ ไอ้ ขอโทษลูกค้าสิ
ขอโทษครับ คราวหลังผมจะเช็คให้รอบคอบกว่านี้ครับ
จี ถ้าร้านตั้งใจจะปรับปรุง ฉันก็โอเค
ถ้าอย่างนั้นรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนลูกชิ้นมาให้ใหม่ค่ะ
อิ่มและอร่อยมาก Bill please.
ครับคุณลูกค้า เดี๋ยวขออนุญาตนับไม้นะครับ ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ
โอ้ my god อะไรกัน ทำไมมันถึงแพงขนาดนี้ คิดเงินถูกแล้วใช่ไหม
ถูกแล้วครับคุณลูกค้า
ฉันยอมจ่ายราคานี้ก็ได้ เพราะเห็นว่ามันอร่อยดี ถ้าไม่อร่อยฉันไม่ยอมจ่ายแน่ เอาสแกนจ่าย
ครับครับครับ
ดัน
ขอบคุณครับคุณลูกค้า
อะไรก็ไม่รู้ ลูกชิ้นก็ได้แค่ลูกเดียว แพงก็แพง เสียอารมณ์จริงๆ
คิดเงินพวกเราเลยก็ได้ค่ะ
ครับ ลูกค้ามาสองท่านขออนุญาตนับไม้สักครู่นะครับ ทำไมคุณลูกค้าทานน้อยกันจังเลยล่ะครับ หรือว่าอาหารร้านเราไม่ถูกปากครับ
อ๋อ ไม่ใช่หรอกครับ พอดีว่าวันนี้พวกเราไม่ค่อยหิวเท่าไหร่
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง คุณลูกค้าสองท่านรวมกันทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทครับ
สแกนจ่ายนะคะ
ได้ครับ
เรียบร้อยค่ะ
เข้าแล้วครับ ขอบคุณนะครับที่มาอุดหนุน ไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
ค่ะ พวกเรามาอีกแน่นอนค่ะ
ปะคุณ
เช็คดีแล้วใช่ไหมว่าเสียบลูกชิ้นใส่ไม้ครบ
เช็คดีแล้วครับคุณลูกหมู คุณลูกหมูบอกให้ไอซ์ใส่เท่าไหร่ ไอซ์ก็ใส่ตามที่คุณลูกหมูบอกเลยครับ รอบนี้ไม่มีขาดไม่มีเกินแน่นอนครับ
ดีแล้วล่ะ แต่ก็แปลกนะ ทำไมลูกค้าถึงบ่นกันบ่อย ว่าของที่ได้มันไม่ครบ
นั่นนะสิครับ ไอซ์ก็แปลกใจเหมือนกัน
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ลูกค้าจะต้องหายแน่ๆ ฉันต้องหาสาเหตุให้เจอ ว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นในร้านฉันได้ยังไง
กินหม่าล่า มันต้องเยอะๆแบบนี้สิ ถึงจะอร่อย โอ้ my god อะไรกันเนี่ย เป็นแบบนี้อีกแล้วเหรอ
โอเค I'm done รอบหน้าฉันจะไม่มาอีกแล้ว
ขอโทษนะครับ คิดเงินได้เลย
เดี๋ยวฉันไปเอง
มาสองคนนะคะ
ทานไปคนละสี่ไม้เหมือนเดิมนะคะ
ใช่ครับ
ทั้งหมด ห้าหมื่นบาทค่ะ
อะไรกัน ทำไมหม่าล่าแปดไม้ถึงแพงขนาดนั้น
นั่นสิ แบบนี้มันขายขูดเลือดขูดเนื้อกันนี่หว่า
กินแค่คนละสี่ไม้ แต่ต้องจ่าย ห้าหมื่น บาท Are you crazy? ทำไมมันแพงขนาดนี้
เห็นไหม ใครๆก็คิดว่ามันแพงเกินไป
แบบนี้ต้องจ้างให้เขามาตรวจสอบแล้ว
ใจเย็นๆก่อนนะคะลูกค้า ที่เราคิดราคาห้าหมื่นไม่ใช่แค่ราคาหม่าล่า
หมายความว่าไง ถ้ามันไม่ใช่ค่าหมาล่า แล้วจะเป็นค่าอะไรอีก
ก็ค่าปรับที่พวกคุณโกงร้านเราไงคะ
โดนจ่ายค่าปรับราคานี้มันก็ถูกแล้ว
โกงเกินอะไร พวกฉันไปโกงอะไรพวกแก
ใช่ อย่ามากล่าวหากันมั่วๆแบบนี้นะ หลักฐานก็ไม่มี แบบนี้มาใส่ร้ายกันชัด
โดนจับได้ขนาดนี้ยังจะแถกันอีกเหรอคะ
พวกคุณไม่รู้หรอครับว่าร้านเราติดกล้องวงจรปิดแล้ว
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าจะทำอะไรเช็คให้มันดีๆก่อน
ต้องเธอไม่เช็คเองล่ะ
นี่นายจะโยนความผิดให้ฉันคนเดียวงั้นเหรอ
แล้วใครใช้เธอมาโทษฉันล่ะ
หยุดโยนความผิดให้กันได้แล้ว ยังไงพวกคุณก็ต้องได้รับความผิดเท่ากัน
พวกเราขอโทษนะคะ พวกเราผิดไปแล้ว
ใช่ครับพวกเราขาดสติทำอะไรไม่ทันได้คิด
อย่ามาหง่ายการ์ดรู้เท่าไม่ถึงการหน่อยเลย เพราะบางคนที่เขารู้เท่าไม่ถึงการ เขาก็ไม่ทำตัวแย่ๆเหมือนพวกคุณ ยังไงฉันก็จะแจ้งตำรวจ
แจ้งเลยค่ะ คนแบบนี้ไม่ควรมีที่ยืนในสังคม
อย่าส่งพวกเราให้ตำรวจเลยนะคะ พวกเราไม่อยากติดคุก
ให้โอกาสพวกเราเถอะนะครับ
ทีนี้มาขอโอกาสตอนทำผิดยังไม่เห็นคิดได้แบบนี้เลย
ฉันจะไม่แจ้งตำรวจก็ได้ แต่พวกคุณต้องจ่ายค่าปรับฉันมา ห้าหมื่นบาท
ตั้งห้าหมื่นเราไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกค่ะ
ไม่มีจ่ายก็ต้องติดคุกนะคะ ไอ้
ครับ
อย่าอย่าเลยครับอย่า พวกเราจ่ายแน่นอนครับแต่แต่ขอผ่อนกับทางร้านได้ไหมครับ
ก็ได้ แต่อย่าคิดหนีล่ะ เพราะถ้าฉันจับได้ ฉันส่งพวกคุณเข้าคุกแน่
ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสพวกเรา
เดี๋ยวพวกเราจะหาเงินมาคืนให้ครบแน่นอนครับ
ไปกันคุณ
คุณลูกหมูยอมปล่อยไปง่ายๆแบบนี้ได้ไงครับ น่าจะจับส่งตำรวจซะให้เข็ด
ฉันไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตอะไร แค่นี้พวกเขาก็น่าจะกลัว แล้วก็ไม่กล้าทำผิดกันอีกแล้ว
ที่แท้ต้นเหตุก็เป็นแบบนี้นี่เอง ฉันก็โวยวายเพราะนึกว่าเป็นความผิดของร้านอยู่ตั้งนาน ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ I'm so sorry.
ไม่เป็นไรค่ะคุณลูกค้า เรื่องแบบนี้มันเข้าใจผิดกันได้
งั้นเอาเป็นว่าเราต่างยกโทษให้กันนะคะ
ค่ะ
หม่าล่าร้านคุณอร่อยมากเลยนะคะ ฉันยังไม่อิ่มแต่ว่าก็ต้องลุกมาดู <laughs> งั้นฉันขอตัวทานต่อก่อนนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ